เดี๋ยววันนี้จะมาบอกเทคนิคการเพิ่มความหอม ความอร่อยของไก่ทอด มันคืออะไรไปดูกัน นี่เลยพาไปเก็บกันสดๆจากต้น น้องชื่อว่าต้นโรสแมรี่ เป็นสมุนไพรของฝรั่ง นิยมใส่ในสเต็ก แต่เราดัดแปลงมาใส่หมักในไก่ น้องมีกลิ่นหอมที่แรงมาก นิยมนำมาทำสารสกัดจากน้ำมันหอมระเหย พอได้มาเราก็มาล้างน้ำเปล่า เพื่อล้างเศษฝุ่นละออง ส่วนวิธีการหมักก็หมักแบบปกติง่ายๆเลยก็คือ ของเราจะใช้น้ำมันหอยแล้วก็ผงรสดี ผสมกับโรสแมรี่ ใช้การลูดหรือเด็ด จริงๆที่บ้านถ้าไม่ได้ถ่ายคลิปจะขยำขยำเพื่อให้มันเข้าเนื้อ แต่ว่ากลัวจะเป็นดราม่าก็เลยใช้ช้อนคนเอา อ้อลืมบอกสรรพคุณ น้องเนี่ยช่วยในเรื่องของอ่าการคัดจมูก การลดอาการอักเสบ แล้วก็ช่วยต่อต้านสารก่อมะเร็งด้วย มีประโยชน์มากๆครับ เราจะทอดแบบใช้หม้อทอดไร้น้ำมัน และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออันนี้ กระดาษรองทอด ช่วยให้ไม่ติดหม้อทอด แล้วก็ไม่ต้องมาล้างให้ยุ่งยาก แค่เช็ดๆทำความสะอาดก็ใช้ครั้งต่อไปได้ เมื่อไก่สุกเหลืองน่ากิน ก็นำขึ้นใส่จานแล้วก็จัดจานนิดๆหน่อยๆ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ส่วนใครมีเทคนิคเพื่อเพิ่มความอร่อยแบบอื่นๆอีก ก็เม้นต์มาคุยกันได้นะครับ